ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอพุทไธสง นำโดยนางมัณฑการเสมียนรำ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอพุทไธสง มีบุคลากรทั้งสิ้น สิบเก้า คน โดยมุ่งเน้นการจัดการศึกษาเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม พัฒนาการเรียนรู้ด้านเทคโนโลยี ส่งเสริมอาชีพตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยภาคีเครือข่ายมีส่วนร่วม ผลการดำเนินงาน ปีงบประมาณ สองห้าหกสี่ งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน จำนวนผู้เรียนปีงบประมาณ สองห้าหกสี่ ภาคเรียนที่ สองทับสองห้าหกสาม รวมทั้งสิ้น แปดร้อยหกสิบสอง คน ภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองห้าหกสี่ รวมทั้งสิ้น เก้าร้อยสิบ คน ผลการสอบ เอ็นเน็ต ภาคเรียนที่ สองทับสองห้าหกสาม คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสี่จุดสามหนึ่ง ภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองห้าหกสี่ คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบห้า เทียบร้อยละการเข้าสอบภาคเรียนที่ สองทับสองห้าหกสาม และ หนึ่งทับสองห้าหกสี่ โครงการอบรมชี้แจงผู้เรียน โครงการจัดการเรียนการสอนผ่านแอปพลิเคชันกศน.ออนไลน์ โครงการลูกเสือจิตอาสา โครงการสถานศึกษาคุณธรรมจริยธรรม โครงการการเรียนรู้โดยใช้กระบวนการ ไอ ซี ที โครงการยุวอาสาบำเพ็ญประโยชน์เรียนรู้ตามรอยพ่อ โครงการรักภาษาส่งเสริมคุณค่าความเป็นไทย โครงการแหล่งเรียนรู้ในตำบลทั้งเจ็ดตำบล ส่งเสริมรักชาติ ศาสน์กษัตริย์ ค่านิยมหลัก สิบสอง ประการ และสืบสานประเพณีบูชาพระคุณครูประจำปี สองห้าหกสี่ เป็นต้น งานการศึกษาต่อเนื่อง โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กิจกรรม หนึ่งอำเภอหนึ่งอาชีพ ไตรมาสที่หนึ่งและไตรมาสที่สอง เปิดกลุ่มการทอผ้าไหมพื้นบ้าน จำนวนผู้จบหลักสูตรทั้งหมด ยี่สิบสี่ คน ไตรมาสที่สามและสี่ เปิดช่างไฟฟ้าเบื้องต้น ผู้จบหลักสูตรทั้งหมด สิบสอง คน อาชีพระยะสั้น กลุ่มสนใจ ตำบลพุทไธสง ตำบลบ้านยาง เปิดทั้งหมด เจ็ด หลักสูตร ตำบลมะเฟือง เปิด สี่ หลักสูตร ตำบลบ้านจานบ้านแวง เปิดทั้งหมดจำนวน สี่ หลักสูตร บ้านเป้า หก หลักสูตร ตำบลหายโศก ห้า หลักสูตร ชั้นเรียนวิชาชีพ สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป ตำบลพุทไธสงเปิด สาม หลักสูตร ตำบลบ้านยาง ตำบลมะเฟือง เปิดทั้งหมด สอง หลักสูตร ตำบลบ้านจาน เปิดทั้งหมด สอง หลักสูตร ตำบลบ้านแวง ตำบลบ้านเป้า และตำบลหายโศก เปิดทั้งหมด สาม หลักสูตร การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้แก่ โครงการตามรอยพระยาตา โครงการโคกหนองนาโมเดล โครงการการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สอง สาม สี่ การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต อาทิเช่น โครงการส่งเสริมสุขภาวะและอนามัยของประชาชนในชุมชน โครงการส่งเสริมสุขภาพร่างกายป้องกันโรคติดต่อ โครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน อาทิเช่น โครงการส่งเสริมแหล่งเรียนรู้ระดับรากฐานชุมชนอยู่ดีมีสุข โครงการภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ หลักสูตรการค้าขาย โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ ตำบลพุทไธสงเปิดทั้งหมดจำนวน สาม หลักสูตร ตำบลบ้านยางเปิดทั้งหมด สอง หลักสูตร ตำบลมะเฟืองเปิดทั้งหมด ห้า หลักสูตร ตำบลบ้านจาน บ้านแวง เปิดทั้งหมดจำนวน สอง หลักสูตร ตำบลบ้านเป้า ตำบลหายโศก เปิดทั้งหมดจำนวน หนึ่ง หลักสูตร งานการศึกษาตามอัธยาศัย การศึกษาตามอัธยาศัย โครงการส่งเสริมการอ่าน ผู้สูงวัยใส่ใจรักการอ่าน โครงการฉลาดคิดฉลาดอ่าน สนุกออม ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการสองเมษารักการอ่าน โดยสำนักงาน กศน.จังหวัดบุรีรัมย์ ร่วมกับห้องสมุดประชาชนทั้ง ยี่สิบสาม อำเภอ โครงการส่งเสริมการรักการอ่าน อำเภอยิ้ม เคลื่อนที่ การยังโรงเรียนต่างๆในเขตอำเภอพุทไธสง โครงการห้องสมุดชาวตลาด ส่งเสริมการอ่านให้กับชุมชนและชาวตลาดของอำเภอพุทไธสง กิจกรรมการส่งเสริมการอ่านออนไลน์ ในสภาวะสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า บ้านหนังสือชุมชน ห้องสมุดมีการจัดหนังสือหมุนเวียนลงบ้านหนังสือชุมชนทั้ง สิบสี่ แห่ง การเชิดชูเกียรติที่สถานศึกษาได้รับประจำปีงบประมาณ สองห้าหกสี่ ได้แก่ นางมัณฑการเสมียนรำ รางวัลอันดับสองระดับกลุ่มจังหวัดนครชัยบุรินทร์ ประเภทห้องสมุดประชาชนอำเภอ รางวัลชนะเลิศระดับจังหวัด ผู้อำนวยการกศน.อำเภอดีเด่นสาขาบุคลากร กศน.ตำบลมะเฟือง รางวัลชนะเลิศระดับกลุ่มจังหวัดนครชัยบุรินทร์ ประเภทกศน.ตำบลดีเด่น ห้องสมุดประชาชนอำเภอพุทไธสง รางวัลชนะเลิศระดับจังหวัด ห้องสมุดประชาชนอำเภอยอดเยี่ยม ประจำปี สองห้าหกสี่ นางเนตรพิษาแสไทยสงฆ์ ครูอาสาสมัคร รางวัลอันดับสองระดับกลุ่มนครชัยบุรินทร์ ประเภทครูอาสาสมัครดีเด่น นางสาวพรปวีโชคธนาวิสิทธิ์ ตำแหน่งบรรณารักษ์ รางวัลชนะเลิศบรรณารักษ์ดีเด่นสาขาบุคลากร กศน.อำเภอ นางสาวนิตยากันหาครูกศน.ตำบล รางวัลชนะเลิศระดับจังหวัดประเภทครูกศน.ตำบลดีเด่น สาขาบุคลากร กศน.อำเภอดีเด่น รางวัลชนะเลิศระดับจังหวัดประเภทกศน.อำเภอดีเด่น สาขาหน่วยงานสถานศึกษา นายกิติเมธเสาไทยสงฆ์ รางวัลชนะเลิศระดับจังหวัดประเภทศิษย์เก่าดีเด่น สาขานักศึกษากศน.นางวรรณากาวไทยสงฆ์ ผู้ผลิตผลิตภัณฑ์บริการพวงกุญแจตุ๊กตาจากเศษผ้าดีเด่น สถานศึกษาปลอดภัยดีเด่นประจำปี สองห้าหกสี่ ปีที่สองติดต่อกัน รางวัลรองชนะเลิศการแข่งขันขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ กศน.ชาเลนจ์ประจำปี สองห้าหกสี่ กศน.ตำบลบ้านเป้า และกศน.ตำบลบ้านยาง ได้รับรางวัล กศน.ต้นแบบ ห้าดี พรีเมียม ระดับอำเภอ และอื่นๆอีกหลากหลายรางวัล ขอขอบคุณ สำนักงานกศน.จังหวัดบุรีรัมย์ และผู้อำนวยการกศน.อำเภอพุทไธสง พร้อมคณะบุคลากรทุกท่าน ขอจบการนำเสนอขอบคุณค่ะ